เอาเปิดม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 า
ก็ทำที่เป็นระแนงกั้นนะครับ กั้นขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ เป็นลักษณะแบบแบบนี้นะพี่น้องนะเนี่ย
สัญญาณภาพชัดไหมเอ่ย
แต่นี่ผมมีงูนะ ที่เป็นหกหก ไอ้ไอ้ดำก็มาจากไหนเนี่ยดิ
ขอทำงานร่วมด้วยหน่อยได้ไหมครับ
จะมาจับเนี่ยเดี๋ยวก่อนจะไปวัดเนี่ยเขาจะ
เอาจับไปเลย
เป็นยังนี่
เดี๋ยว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 จัดแจงงานมันก่อนตัว เดี๋ยวหวยมึงดูครับไอ้ดำ
ตั้งรับบ้าน โอ้ตัดแบบนี้เลย
ดีค่ะ
สุดยอดหายห่วง ยกที่หนึ่งเริ่มนะครับตอนนี้เดินหน้าในผลนะครับเฮ้ย
ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้วนะคะระหว่างลุงช่างกับ ลุงพันธุ์
นี่เหรอบอกหมดยกที่หนึ่ง เอาขึ้นตัดได้ไวเนี่ย
ลูกหนาวป่านนี้นะ
เจ้าของเฮ็ดออกไหนก็คือหรอก
คนนี้มีฝีมือ
บ่แม่นเจ้าของเฮ็ดจากไหนก็คือ
ยิ่งรักกันแล้วบอกตามความเป็นจริงนะเฮาบ่เห็นกันได้เขาเห็นผู้เดียวกันแล้วได้
โอ้ย
ไม่ไหลกันเลยนะเนี่ย
เจ้าเดี๋ยวเมื่อเดือใครคอยเดียวได้
หรือไม่หาใส่คุยเข้าแล้วเนาะ
ก็จะเลี้ยวเว้ย
มันก็สั่น
บ่แม่นเฮ้ยอันนี้นะ มาอย่างไร
โอเคจะได้บัตร จ้า โอ้ยขออยู่น้ำนี้เห็นว่ากันได้
มันตอนใกล้เรือตานี่นะ
โอ้ยเจเมนอันนี้เป็นเจเมนมาใกล้แท้ๆเบิ่ง
วุ่นวายนี่นะ
เออคอยอ้วนๆนั่นแน่ จักแน่การการทำหน้าที่นะ
โอ้ยทำอะไรครับโอ้โหมาได้กินต้มเดือบบ่ ปากคอดีไหม มันบ่ดำหรอกนะ
น้องๆไปนี่เลยเด้อ
ไม่มันส่วนอื่นมันกินเนี่ย จับยิงจับยิงแล้วมันอย่างมัน
กินไอติมอยู่
แบกกินแล้วแล้วล่ะ
พี่น้อยกินไอติมอยู่จ้าน่ะเห็นไหมแย่คอยอีกก็สัก อุ้ย ใหญ่
ค่าอย่างขันตัด
อย่าไปตัดอย่าไปตัดมันสี่สิบแปดเอาไปทำไม
โอ้หลานบอก
ตัดแปดใส่ช่องนั้น
เรียนกินเนาะ
สี่สิบแปด แก้ไขใส่
อร่อย
มีอีกไหม เออมีไปเอามา
โอ้สวยมากเลย
จับเร็วๆแล้วมันยังไงในหัว แล้วให้ได้
เปลี่ยนไปเยอะเลยนะเนี่ย โอ้งาม
เราตัวสั่นอ่ะใช่ไหมน้อง
ครับผม
ตัวสั่นที่แปดด้วย
ครับได้ครับ
เอ้าแอดมินน้อยมานั่งให้กำลังใจเหรอคะ อ้าวไม่ใช่ใส่หัวแล้ว
โอ้ตันที่ที่แปด
มีอีกไหมเอามากินอีก หมดแล้วบ่ โอ้ย
นั่งเฝ้านั่งเฝ้าเอ่อแอดแอดมืดแอดมืด นั่งเฝ้าเอ่อบ่าวมืดบ่าวมืด
ตดเลยไปตดเลย
นี่ระวังระวัง
เดี๋ยวมาเปลี่ยนชื่อให้ค่อยนะ
บ่าวมืด แถวบ้านเราเรียกว่า
เดี๋ยวค่อยเอาโทรศัพท์เข้ามาก่อน
เจ้ามายังไงไหนไหนไปแล้วเลยนะ
มันสิเมิดแบตนั่น
มันยากแล้วกับโทรศัพท์อีกแล้ว
สาม สาม ห้าสิบสาม
เสือไปไหนเอ็นเสือกลับบ้านค่ะเห็นบอกว่าลาเดือนหนึ่ง
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี จะคนผมก็ยังไม่ได้เบิ่งอยู่บ่เป็นหยังเนาะครับ เบิ่งหลังที่คิดนี่ละ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มินมินระวังมิน มินระวัง
เอาลูกเอาหลานไปเด้อเขาจะเรียนงาน
นิ้ว
มินน้อยเอาไปไปหยอก หยอกบ่าวมืดนะ เอออีรู้จักไปหยอกบ่าวมืดอีกนะ นั่นน่ะ
นี่เท่าไรห้าสิบสี่บ่
น้องจ๋าออกมาน้อง มินน้อยออกมาลูกมันอันตรายนะลูกมา
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์
เออเปียกมัด มัดเสยเลยมัดเสย
ใช่สั่งอย่าไปวัดเลยเว้ย ยังตะลับเมียนประเทศบ้านนอกเจ้าเลยนี่
เอาเลี้ยวเนี่ยเป็นหยังคะจะกินไรนี่
มันตัวสั้นตัวยาวนะ
ก็มีที่หาเดี๋ยวนี้เจ็ดเจ็ดมันไปบ่ได้อย่าว่าห่วย จะแยกออกมาให้เจ้ามาทำคนอยู่นี่
ใช้ตะวัดมองไหน พิจิตร
บอกว่ามันมืด เอาใส่อันน้อย อันใดมันซ้ำไอ้ นั่นน่ะก็เห็นว่า
มาทำแม่ มาทำแม่ไปถือไว้ให้หยัง
นี่นี่นี่น้อยน้อย แต่ว่าอันใดมันซ้ำแผ่นนั่นจะเอาว่างใส่อันซ้ำแผ่นหัน
ดำรงหรือครับดำรงหรือครับสวัสดีครับคุณพิจิตรสวัสดีครับคุณปอนสวัสดีสวัสดีครับ คุณแสงจันทร์สวัสดีครับ
มันใจร้อนเลยเนี่ย
หนักสวัสดีครับ
ไปรุ่นนะ
แต่ตรงนี้มันกลางตรงไกลเลย
ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ทางพี่น้องเฮานะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ในการทำระแนงครับ
เร็วๆมันยังไงเนี่ย
รอบตรงร้านกาแฟมันประแม่นไหม <coughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากครับพี่น้อง นะครับก็จะเป็นไม้ระแนงเนื้อพี่น้องเนื้อสวยงามนะครับพี่น้องใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ เป็นลักษณะนี้นะพี่น้อง
ห้ามลื้อ
สวยงามมากเลย
เป็นเป็น
คิดไหม
เป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ไหมระแนง
กาไปเบิดนะเจ้านี่ ตาย ตายก่อนนะมันตายเจ้า
ไปแล้ว
เป็นอะไรมินเป็นอะไรเนี่ยนี่มิน
เดี๋ยว
สงสัยเลยมีน้อยใช่ค่ะไม่ได้เจอมีน้อย
หยอกได้เลยดำนี่แหละหยอกงูได้จะตีกันพอเอา
หมดแล้วบ่
เย็นค่ะ
หมดแล้วบ่มากินหน่อย
นะคะขอบคุณคุณระพีพันธ์
หมดแล้วเนาะ
เย็นไม่ค่อยได้กินข้าว ไม่หิวก็ไม่กินนะคะ
อืม เพื่อนล้างมือหน่อยเด้อ
ไม่ตีหมาเลย
ล้างมือใส่หน่อยเด้อใส่
เล่นไปแล้วเมื่อกี้นี่
มาวัดช่องไฟไปเลยนะวัดช่องไฟแบบ
นั่นเด้ตั้งอยู่นั่นนั่นเด้ นั่นต้นน่ะ
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
บนนั้น ไม่ได้ ไม่ได้นั่น
ขอเป็นลูกมือ
เป็นของเจ้านะอะไรติดน่ะ
นั่นมันเป็นงานเบาเลยไปได้
อะไรติด
ผมจับเนี่ยไหมนะจับมาเนี่ย โอ้
เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ มันก็นี่หูนะ
อยู่ใกล้เดี๋ยวมัน
จ้า
งานมันจะเลี้ยวขึ้นเลยว่ะ
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้ว เรื่องการร่วมด้วยช่วยกันไม่ต้องห่วง
กันเสียงดังไหนเขาดีว่าผิดกันละ เขาจะไปเรียนอีกละ ก็กันนุ่มนวลนุ่มนวลแล้วครับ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 
ครับ โอ้ยจังแล้วทางนั้นกับตาสวดมาอยู่จังสินะครับ
มาก้มมา
ไปเท้าก่อนไหนป้าไปเท้า
อะไรก็
เอากางเกงแล้วไปล้างก่อนไปล้างก่อนจะไปชุบ ไม่ได้ ล้างเอา
อ๋อ
นี่ตรงนี้
ใส่มาตั้งนานเนาะโอ้ลุงน่าจะใส่ตั้งนานเนาะ
มีตรงไปแล้วมีไหอยู่นะ
คือว่าจะใจต่างนานคือบ่เฮ็ดเอา
สวยอะลุงสวยมากเลย
เดี๋ยวเขาก็พัฒนาแบบใหม่เขาก็จะไปหาบันไดมา ใส่ยัน
ไม่ไหวแล้
เอ่อ
คุณพีเอ
หลักห้าสิบเอ็ดได้บอ
เอาละเมียไม่นี่โอ้
นี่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 
ย
หาเกียร์ที่ว่าได้หน่อยเนาะ ตัวต้องหนาเจ้าดิได้ฮะ ห้าสิบสามพอแล้วใช่ไหม สองมัดใช่ไหมบอส
ครับ
ล่างกระดาษจะเหยียบเด้อน่ะเด้อมันเป็นแผงไม้น่ะเด้อเหยียบไปเด้อตีนน่ะเด้อ
นั่นแน่มันเด้อนั่นแน่พลาสติกจ้าจ้าจ้า เท่าพิเศษเนาะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
เบิ่งเบิ่งเบิ่งออกชนะเบิ่ง
เอา นายนะ
จ้า
ตลาดเมตรมาไหนเพื่อน
อ้าวตลับเมตรมัดใส่แอวไว้แล้วนะ
หอยคอไปไหน
เราว่างมาใส่วันกี่
ไปเด้อนี่เด้อ ผ้าเช็ดเด้อ
พอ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 
ว่างมา
เดี๋ยวคือมาแล้ว
จะขึ้นไว้ก่อน
ห้าสิบสามครึ่ง
ปากกามัน เรื่องนี้ ปาก
กาปากกาปากกา
อ๋อปากกาที่
ปากกา
เช็ดเลย
ให้พอแบบว่าไหน เจ้าพาไปเจ้าไปเอาบ่มีบ่มีเจ้าของผู้เก็บมา
นี่นี่นี่เห็นแล้วอยู่นี่อยู่นี่
ปากกาเนี่ยนะซื้อของอะไร
บ่เห็นบ่
โอ้เดี๋ยวกินเหนือมาหลับปะ
เด้อเด้อ
เก็บ
เออ เออไม่ต้องใส่
ตังตังญี่ปุ่นเก็บป่ะ ตังญี่ปุ่นเก็บป่ะ
เลี้ยงอะไร เอาหมูสับบอก ไม่ใช่คนสับ
อะไรจ้ามิน
เมนเมนออกมาแล้ว
โอ้เอาน้ำไปให้พอพื้น
ที่น้อยเอาน้ำให้ที ใช่เออใช่ เปลี่ยนไก่ใส่กางเกงใหม่ละโอ้โหกางเกงที่ไหนนี่
พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับห้าสิบสองนาทีแล้วเนาะนะครับขอบพระคุณอย่างสูงผมจะได้ขออนุญาตลงไลฟ์กันเนาะแล้วค่อยขึ้นต่อไปนะครับขอบคุณ เอ็ม แพ็ค Phone นะครับผม น้องเจมส์เวฟนะครับซ้อมมึงอยู่เด้อนะครับพี่บัวครับคุณปราณีแฮปปี้ครับขอบคุณอะไรนะครับคุณบุญมีและคุณรัติการคุณสมศรี เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อเดี๋ยวผมจะขึ้นใหม่ต่อไป ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับผมสบายดีครับ
เอาให้ทาง ให้ทางนู้นไหม ป้าแอนไม่ชอบกินอันนี้